ต้มข้าวซอยผู้สาวก็อยากให้ยายแน่เนาะอีกนึงสิได้อยู่บ่สคนได้บ่หัเหียได้เดี๋ยวบ่ได้กินข้าวด้แ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเล่ก็ได้มามาติดตามวิถีชีวิตของน้องเปิ้ลอีกนะพี่น้องในอีกมื้อนึงเนาะมื้อนี้นนก็บ,บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณอยู่7:00นเสารนะ์เนาะน้องเปิลที่พามาเฮ็นนะตามเขาตามเขาภาษาทางบ้านน้องเขาว่าตามเขาจังได๋กลบับ้าฮะกลับ้ากลับ้าน้องเปิ้ลพ,พ,พิ่นสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะวิธีการกลบับ้า โลหบารหรือแปลว่าตั้มเขาในยิทางสุนบทพี่น้องนี่เฮือนน้องเปิ่อนก็งามลายเนาะคนก็งามเฮือนก็งามพี่น้องจะเป็นเฮือนทรงเดิมที่หาเบิ่งได้ยากเนาะเบาเล่ขออนุญาตทำในเฮือนลังนีน้องเปิ่อเห็ดมาได้จักปีเลยสิบปีแหละอ๋อสิบปีอยู่กันจะคนอยู่ในเฮือนสี่คนเดี๋ยว ที่ผาทุกคนมาเบ่งเนาะน้องเปืนเป่นเพิ่นตั้มเขาทางเมืองดาจึ้งกับทางเมืองทาแต้งชนเพากระตูกับชนเพาตะเลียงเขาจะจะตั้มเขาแบบใดในพีนองเนาะเมืม่อไอเติบด้ยเนาะเพื่อสิด้กินเขานะ<ม>เป็นยังนองจังตั้มเขาส่วนลายทางบานมันบ่มีห่วงซีบอ<ว>่คนอื่นหันมีบ่ะ<ม>โอ้แต่น้องบ่มีเนาะ<ม>อืมก็เลยตามเอาแบบนี้เนาะสำนีกินไดจะคนน้องสำนี อ๋อสี่คนนะอิ่มอิมอยู่บบเป็นข้าวเหนียวบมหรือข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าอ๋อข้าวเจ้าวข้าวเจ้านี่ภาษานี่เขาว่าจนะได้ข้าวเจ้าภาษาบ้านนอกแพรดื้อแพรดื้อแพรดื้อจะเป็นข้าวเจ้าพี่นังเนาะนี่แหละพี่นังวิธีชีวิตถ้าอิฟซี่ใจดีอยากสนับสนุนสื่อโฮงซีให้น้องกับน้องกับอ้าเลยเนาะจังบ่ได้ตั้มเขาจังบ่ได้เมื่อยเนาะอืตอนเช้านี่ลุกตั้มแต่ประมาณจังโมง สีสมงสาเนะะาะตั้มเลยจังมามาหุ้งอีกเนาะหุ้งบ่หุงห้งอีกพี่น้องโอ้แต่อีตัวน,น้องคนเนาะไปบนันทึกสีพาทุกคนมาเบ่งเลย อ๋อบันี้บาหลีสิลองมาตั้มเขากับน้องพืนน้นกรีนอ่ะมาเบิ่งนักซีเป็นเด็กบอตั้มเขาซอยผู้สาวกะยากระไอ้แน่น้อยนึงสิได้เยอะสองคนได้แล้วบุหันเฮียได้เนะดีย๋ดวยวบอดี้จินเขาได้มือแรงสมมติว่าเขาตั้มซ้ำซีคนนี่ก็ได้ป่ะเนาะได้เนาะ แลกแล้วพาสนรวมได้ป่ะดีไปหน่อยแ่วมก่อเ <c oughs> นะพักพอก่อนจักหาหนาที่สิพามาเบ่งน้องเพื่นสีพัดเข่าบันน้องเพื่นวาแแลกแล้ว ไงวะมันไงนี่ลองพัดพัดบอลได้ะมันจะนั่งทางัหนติอือล่มพัด เท่าแรลกวะเถื่อแหลกจะได้สนิ่เนาะเถื่อทชนอิดเนาะตำอีกประมาณจะเขื่อนหนองจังมาเองได้พอซองเถื่อได้ประมาณอีกซองเถื่อจังสีได้เป็นเม็ดขาวซานเหลืองงามเนาะโอ้เม็ดขาวก็จะใหญ่พอวอนเป็นขาวไห้ขขาวไห้ที่ตอนนี้นี่เป็นขาวไห้เนาะขขาวยู้ฟู่นอนางน้เปิ้ลเพิ่นกระฮ็ดไห้นั่งเดี๋ยวสิพาคนมาตำอีกให้มันแหลกๆเลยเนาะ มาเลยจังสิไปทายอีพีต่อไปมาเบิ่งน่องเพิ่น้งเขาเนาะุ้งบ <c oughs> ่ตอนนี้มาตั้มเขาซอยผู้สาวก่อนพี่เนาะ น,นี่เป็นน่องป่จะเป็นน่องคนปรลานาอ๋อลองตั้มเบื้องคำลองตั้มสองคนเบิ้งไดป่ลองตั้มไว้ยอมหับพี่นองว่าผู้สาวทางชนบทชนลายจะดุขยันีน ขยันแห้งนิ่มๆทั้งนี้ตีนออกเปิดเมื่อยแล้วบอสออกเปิดเมื่อย์เลยเนาะเปิดเมื่อยแล้วตามเบิงยังอีกประมาณสองเท่าบ่สอีกเที่ยวเดียวนะเท่เดียวกันแหลกนะ เริมแล้วเนาะเริ่มแรกแล้ว <c oughs> คือเอาใส่บอ่อเต็มน้องเป็นยังจะใสบ่บ่อเต็มไอ,อ้อะคามขนาดใส่เต็มนี่เขาต้องใส่แห้งลายบ่เอาอนนี้เขาตั้มแบบเท่ละน่อยเอาเนาะตั้มเท่ละน้อยเอามันยังใส่แห้งบรายถ้าใส่เต็มนี่ถ้าเขาใส่เต็มนี่พี่น้องเขาต้องใส่แห้งลายเต็มนี่ก็ประมาณลายเติบต,ต้องใส่แห้งลายแต่คนเดียวบางทีจะบหลอดนะจะพ่ได้ดกินเขามือแรงแม่นบ่ สองตั้มแต่ละหน่อยละหน่อยเอาพี่นาะเดี๋ยวมาลยกับสีตั้มซอยน่องแล้วอีกนาะสีตั้มซอยน่องเพิ่อืมสนี้เลยมาบันนี้ตั้มซอยเด็บไห้มันเด็กเล็กเลย จไอ้ตั้ซอยนี่ขาไก่บอ๊ะนีไก่พี่น้องมีไก,บไก่บ่บ่บัมีไก่บ่๊ะหนึ่งอย่างไก่เนาะตั้มน้ำผู้สาวแบบบ่เมื่อยพี่น้องเพราะว่ามันผู้สาวงามมันก็เลยบ่เมืม่อย ภาพักก้อนไอซิ่งต่ำหน่อยเราให้พี่นี่ได้จักสอบหนะ่อสิบเอด็ดโอ้ได้บไลายพี่น่อยได้แตสิบเอ็ดสอบมอบอกกินได้นาะอบอกบ่ ะอะไบกันวะน้องบะไรกันโอ้ธรรมดาเด้อ <c oughs> มาเบ่งที่ชีวิตน้องเพิ่อนพี่พักปะ <c oughs> ไก่เลยอ่ะพี่น้องไก่ฉันไปได้กินเขาไ <c oughs> ม่เป็นไก่ใช่แล้ว <c oughs> อ้อมอีกพัดนี่เขาเอิอนอ้อมเลยนะเมืองบริเรลอ,อ้อมเต็มเดียวไปจ้ะสี่รองมาอ้อมพี่น้องโอมเขาเจ็กสิเป็นเจ็กบอฝึกไววเนาะบางทีนี่เป็นเคยอยู่ทางเมืองดักจิ้งเพราะได้ต้ำเขา Bố đẩy nó Ải ôm bố đẩy Sống xa chưa bao giờ biến khơi thằng đặc <laughs> nó Bương nọng <nỏ không> ôm <laughs> ตอนนี้กะเซตกระเทียมหอยแล้วพีนออ่น้องเอาเปิลเพินกะลัวบ้าเนอะแม,นม่นวะแม,นมน่แมนว่เนาะ โลบาตัวเหล็กก็โล้กซอยเพนพี่เนาะตัวเป็นโลบ้าว่ากันจะขั้วพี่นะ้องเดี๋ยวสิผ้ามาเบิ่งพี่นะ้องเป็นจะอะไรเนาะนี่มันจะออกเป็นขาวๆแบบนี้เนาะถ้ามิดคือมันเป็นสีแดงๆมันเป็นจะอะไรเนาะ <c oughs> บ่เม่์ว่าอันนี้มันออกบ่ <c oughs> สีมันออกมันจะออกเป็นขาวเนาะอืม <c oughs> นี่พี่น้องอันนี้ เซตเป็นที่หมห้อยเลยเด้อผ่ามาเบงบ่มีแบบละเอียดเลยลักษณะแบบคายคือกับซีอัพี่เนาะเก่งายสู่ๆต่อไปเด้อ <c oughs> กะบ่มียังร้ายพีย่นนอะน้องเปิลเพินกระซิเกียมไปฮ่งบ่ะหรือว่าจากน่อยจากฮ่งฮ <c oughs> ่งเลยบ่ะฮวงเลยงเลยกะอย่าลืมผักไปิดตามอี่พี่ต่อไปเด้อพี่น,นนังนี <c oughs> ่เบงผู้สาว เล่าสาวชนบทเพิ่นตั้มเข่าพี่น้องเนาะกับประมาณนี้กบัยพอกันโอกาสหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเอฟซีพนันสบายดีนกพนันดีสบายดีอืมบายบายแล้วแหละพี่น้องโอ้น้องเปิดเพื่อน,นตอั้มดูไรกินไรหนาอยเดี๋ยวน้องกายจะขึ้นมาหุงาวงเข่าพี่น้องอยู่ทึ่งนี่แหละเนาะไปภาษาทางภาษานี่จะขาวายจังไดวาจะได้หุงวงเข่า ดวลใช่บัดไอหางน้องเขาว่าจังไดดอกไม่เดาะก็ไม่เบ้าเลียดอกก็ไม่ด้อ้ดอกก็ไม่อะหางน้องพี่น้องไปไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะกลามาติดตามที่ชีวิตเพิ่นพี่น้องอยากให้ถ่ายหลายแบบเป็ลายรูปแบบให้เบิ่งพี่น้อง